สวัสดีครับ วันนี้วันที่เสาร์ 29 เมษายน 2566 นะครับ
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ 3 จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุด ความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วยนะครับ
ลุงเทรดคริปโตสวัสดีครับ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนที่ปุ่มสมัครด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ราคาของคริปโตนะครับก็ยังคงทรงๆตัว แล้วก็ช่วงเช้าช่วงบ่ายก็น่าจะเป็นการค่อยๆ sideway กลับขึ้นมานะครับมีหลายตัวนะครับอย่างตัวคาร่านี่กาล่านี่ก็ลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าคือเขาลงไป ถึง 1.3332 นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็บวกขึ้นมานะครับก็น่าจะเป็นทิศทางยังไงเราก็ต้องเข้าไปดูใน MACD ของเขานะครับสำหรับกาล่านะครับคือเราต้องเน้นที่ MACD นะครับถ้า MACD ชี้ขึ้นนะครับราคามันก็จะชี้ขึ้น ปรากฏว่าตัวนี้คือยังคงชี้ลงนะครับแม้ว่ามันมี สัญญาณเหมือนกับจะ turnaround ราคาเหมือนที่จะ turnaround เคยที่เล่าไว้ก่อนคลิปหน้านะครับปรากฏว่ามันยังคง sideway และชี้ลงนะครับสำหรับ MACD ก็หมายความว่าราคามันยังคงจะลงมาต่อนะครับก็อาจจะลงมาที่ 1.20 นะครับแต่ว่าเราต้องมองในทิศทางที่ดีไว้ก่อนนะครับว่ามันยังคงมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมานะครับถ้าเราดูจาก การเคลื่อนตัวนะครับของ ราคานะครับวิธีการของมันก็คือตอนนี้ก็คือว่ามันตอนมันลงไปที่ 32 นะครับแต่ตอนนี้ก็คงมีโอกาสดีดกลับขึ้นมา แล้วก็ MACD ก็ดูเหมือนว่าจะออกด้านข้างนะครับดังนั้นก็ส่งสัญญาณว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นการน่าจะ rebound ได้นะครับเราก็หวังว่ามันจะ rebound ได้นะครับ ก็รอแค่ volume ของนักลงทุน ทั้งหมดนะครับถ้าเราอยากจะรู้นะครับเราก็เข้าไปดูใน time frame สั้นๆนะครับอย่างเช่น 5 นาทีนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับดู time frame 5 นาทีนะครับก็ดูว่า จังหวะของเขานั้นก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ time frame 5 นาทีนะครับ MACD ก็ชี้ขึ้นนะครับเพราะนั้นราคาก็เลยดีดกลับขึ้นมา แล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ด้านบนสุดของ linear regression นะครับเมื่อดีดกลับขึ้นมาด้านบนเสร็จ มันก็จะ sideway down ลงมา แล้วก็ sideway ขึ้นไปแบบนี้นะครับ จังหวะของมันจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เราก็คาดว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ถ้าเราดูจากแนวโน้มนะครับจาก time frame 5 นาที แล้ว time frame อื่นล่ะครับ ก็ลองดูนะครับ ดู 45 นาทีนะครับ คือ time frame สั้นๆ มันจะค่อยๆ สะท้อนออกมาถึง time frame day นะครับ time frame 45 นาทีมันยังคงเป็น sideway down นะจังหวะของ linear regression นะครับ sideway down นะครับ คือมัน sideway down ลงมา แต่ว่าราคาของมันนั้น MACD ชี้ขึ้นนะครับ ก็หมายว่ามันจะค่อยๆ ขึ้นไปชน แล้วก็ถ้ามันจะคง sideway ไปต่อ มันก็จะเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป เราก็หวังให้เป็นเช่นนั้นนะครับ ก็คือถ้ามันยังคง sideway ขึ้นไป เราก็ต้องมาดูที่ time frame 1 ชั่วโมงนะว่ามันจะเป็นเช่นไร ก็เหมือนกับว่ามันค่อยๆกลับตัวนะครับ หมายความว่า มันค่อยๆฝืนตัวเองนะครับ จากชี้ลงนะครับ มันก็ไปทางด้านข้างนะครับ อันนี้คือ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้า time frame 4 ชั่วโมงเราจะเป็นอย่างไร 4 ชั่วโมงมันก็ยังคง sideway down นะครับ แต่ว่านะครับ สัญญาณดีคือ MACD ยังคง ยืนอยู่เหนือเส้น Signal แล้วก็กำลังพุ่งไปที่เส้น Zero อันนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดท่านลองชาร์ตหรือว่าลองช้อนเข้าไปเลยนะครับ ราคามันก็จะค่อย sideway ขึ้นไป แล้วก็ไป sideway อยู่ที่บริเวณนี้เพื่อเปลี่ยนทิศทาง ก็เป็นเช่นนี้นะครับ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับท่านนักลงทุนครับ คือ ลุงพูดไปก็ เหมือนกับว่ามันจะมาพูดให้มันดูดีทุกเหรียญเหมือนจะกลับขึ้นไปนะครับ แต่ประเด็นคือเราต้องรอดูแล้วรอดูจังหวะจริง ๆ ของเขา มาที่ IOST กันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับบวกอยู่ 0.01 นะครับ ราคาอยู่ที่จุด36 นะครับ ถ้าดู time frame day นะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ราคาก็ยังคง sideway ไปด้านข้าง แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะกลับขึ้นมา เพราะว่าอะไรครับ MACD กำลังจะอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ ก็เหมือนกับว่าราคาจะค่อย ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เมื่อราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะผลักขึ้นไปด้านบน แล้วก็จะไป sideway เพื่อเปลี่ยนกรอบทิศทางของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ น่าจะดีนะครับ ถ้าเป็น time frame day นะจังหวะก็มันก็ค่อยๆมาทางด้านข้างนะครับสำหรับตัว MACD นะครับ เราก็คาดว่ามันจะเปลี่ยนทิศทาง คือมันยังคงรักษาทิศทาง sideway up ขึ้นไปนะครับ time frame day นะครับ ก็หมายว่าราคามันก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นนะครับ กลับไปที่เส้น zero นะครับ เมื่อถึงเส้น zero ราคามันก็จะมาที่ประมาณเหนือกว่าเส้น linear regression ไอ้ Bollinger Band นะครับ มันก็จะค่อย พุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ ตัว IOST นี่ก็เข้าใจว่ามันจะไปที่ สูงสุดก็น่าจะไปที่1ไอ0.44 นะครับ อันนี้ลุงก็ติดอยู่ที่ 0.42 นะครับ ถามว่ามันขึ้นไปลุงก็ได้ต้นทุนเท่าเดิมคือ 4,700 นะครับ เราพูดถึงว่าเราเอาเงินมาฝากทิ้งนี่เฉยนะครับ ก็คือเงินเราก็ทิ้งอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะว่า ในการเล่นพวกนี้นะครับ เหมือนกับเล่นหุ้นเล่นอะไรพวกนี้มันจะต้อง อาศัยความอดทนนะครับ เรารู้ว่าเงินเรามีอยู่เท่านี้นะครับ เราก็ค่อยๆให้มัน เราก็ถือว่าเราเอาเข้ามา เรามีต้นทุนที่ 0.42 นะครับราคา 4,700 นะครับ เมื่อมัน sideway down ลงมา เราก็ต้องทำใจว่ามันลงมา แต่ว่าเราก็ดูแล้วก็แนวโน้มเมื่อมันลงมาต่ำสุดแถวๆนี้มันก็ต้องดีดกลับขึ้นไปในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุน ดูแล้วเอาแล้วกัน แล้วก็วางแผนแล้วก็วางmindset ไว้ให้ดีนะครับ ก็อย่างน้อยก็ยังคงขาดทุนเล็กน้อยนะครับ ถือว่าเข้าจังหวะต่ำสุด แต่ถ้าลุงมีเงินก็จะ เข้าในตอนนี้นะครับ เข้าที่ 0.38 เพราะว่าจังหวะถัดไปมันจะ sideway ขึ้นไป มันก็จะเหมือนกับการถัวเฉลี่ยนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังเฉยๆนะครับ เผื่อว่า ท่านจะนำไปพิจารณานะครับในการลงทุนนะครับทีนี้นะครับมาดู Luna นะครับตอนนี้ก็คงบวกขึ้นไป 0.01 นะครับอยู่ที่ 0.0039 ก็มีโอกาสที่จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป ตัวนี้ก็เข้าใจว่า ราคานะครับมันก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป เพราะว่าอะไรครับ MACD ใน Time Frame Day นะครับเริ่มชี้ขึ้นนะครับเมื่อ Time Frame Day เริ่มชี้ขึ้นก็หมายความว่า Time Frame สั้นๆ ก็จะต้องชี้ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ลองเข้าไปดูใน Time Frame สั้นๆนะครับ ยกตัวอย่าง 30 นาทีแล้วกันนะครับ30 นาทีก็ราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปแล้วชน linear regression นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ตอนนี้ linear regression มัน sideway down ลงใช่ไหมครับ ถ้ามันจะ sideway ถ้ามันจะกลับแกนมันจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เราก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณสักอีก ประมาณสักตอนนี้ 30 นาทีใช่ไหมครับ ใช้เวลามากกว่า 2 ชั่วโมงนะครับ คือราคามันเพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ใน sideway up ขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้คือจังหวะของมันชี้ขึ้นแล้วนะครับ MACD ชี้ขึ้น อันนี้เราก็วางใจแล้วนะครับว่าราคา 30 นาทีบ่งบอกว่ามันชี้ขึ้น ฉะนั้นทุกคนก็ วางใจได้แล้วนะครับสำหรับตัว ลูน่านี่นะครับ มันมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมานะครับการลุงก็ฟันธงเลยได้เลยนะครับ เพราะว่าจังหวะของ ตัว MACD นี้ชี้ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะชี้ขึ้นนะครับ มันราคาก็ชี้ขึ้นไป แล้วก็มันจะ sideway อยู่บริเวณนี้นะครับ ไปอีกสักประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ ให้เป็นการเปลี่ยนทิศทางของ linear regression เพื่อ เรามาดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับว่า ค่อยๆ เปลี่ยนแกนเราเห็นไหมครับ แกนของเขาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ แล้วก็ราคา MACD ก็ยังคงชี้ขึ้น เพราะฉะนั้นราคาก็จะอยู่ที่ 0.0039 ถึง 0.040 ขึ้นไปนะครับ มันก็จะค่อยดีดตัวขึ้นไปประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ยืนยันด้วยราคาของมันตอนนี้ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up แต่ว่ามันจะพุ่งนะครับ การที่มันจะพุ่งขึ้นหรือไม่พุ่งนี้ก็คือเราต้องดูที่ ตัว RSI นะครับ ถ้า RSI ยืนอยู่เหนือเส้น 50 ขึ้นไป มันก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป เราใช้ Divergence Indicator นะครับ เพื่อเป็นการชี้โอเคนะครับ เพื่อเป็นการชี้ขึ้นของ RSI อันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมง1ชั่วโมงนะครับ ถ้าราคามันยังคงยืนอยู่เหนือเส้น 50 นะครับ ก็หมายความว่าราคาก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปดู time frame 4 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ราคามันก็ RSI ก็ยังคงพุ่งขึ้นและยืนอยู่เหนือเส้น 50 ก็หมายความว่าราคามีโอกาสพุ่งยาวขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ ตัว linear regression มัน sideway down เพราะฉะนั้น ถ้าจะเปลี่ยนแกน linear regression มันต้องเป็น 4 ชั่วโมงนี่อีกประมาณสัก 5-6 แท่งนะครับ ก็เบ็ดเสร็จก็น่าจะประมาณสัก 4 ก็เป็นประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ มันจะได้เปลี่ยนแกนทิศทางของ linear regression ที่ sideway ขึ้นไป ราคาก็ไปยืนที่ 0.40 นะครับ ตอนนี้ราคามันกำลังเบี่ยงขึ้นไปนะครับ ตามจังหวะของ RSI ที่ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ MACD ชี้ขึ้นเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างเป็นแนวโน้มที่ดี เพราะ RSI กำลังชี้ขึ้นนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงที่ชี้ขึ้นแต่ยังไม่ถึง 50 ถ้าเมื่อไหร่ RSI อยู่ที่เส้น 50 เมื่อไหร่ ตัวราคาจะยาวพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามันค่อยๆดีดกลับตัวขึ้นมา ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี แล้วดูแนวโน้มมันก็ ตัวนี้นะครับเป็นการน่าจะเป็นการ turnaround ของราคา น่าจะไปได้อีกไกลนะครับ ตอนนี้ราคาลงมาต่ำสุดตรงนี้นะครับ ประเด็นก็คือว่าเมื่อมันมีต่ำสุดมันจะต้องมีต่ำสุดต่อไป เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันจะต้องขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะรอขายที่ 0.0042 นะครับ รอขายที่ตรงนี้ก่อน แล้วมันก็จะย่อลงมาตรงนี้ ที่ 0.0028 นะครับ เพราะฉะนั้น แบบนี้ลุงก็ต้องตั้งขายไว้ก่อนแล้วกันนะครับ คือถ้าดูอย่างนี้มันก็จะไปไม่จะมีราคาที่ 0.0040 ไอ้42 นะครับ ขออนุญาตไปตั้งขายแล้วกันนะครับ ไปดูกระเป๋าเข้ามาดูในกระเป๋าลุงกันนะครับ ก็จะเห็นว่าต้นทุนของลุงเนี่ยก็อยู่ที่ 5,000 นะครับ 5,000 กว่า ตัวลูน่านี่ก็เข้าใจว่า น่าจะได้ราคา เพราะว่าลุงใส่ไว้ 1,000 แล้วก็ใส่เข้าไปอีก 200 นะครับ มาดูของเขาก่อนว่า ลุงใส่เข้าไปนี่ก็คือว่าตอนแรกก็ใส่ไป 1,000 นะครับ แล้วก็บวกไปอีก 200 ก็กลายเป็น 1,200 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าลุงจะขายเพื่อที่จะได้กำไรตัวนี้ ลุงน่าจะขายที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ลุงจะขายที่ 0.0042 นะครับ เพื่อเอาต้นทุนคืนมา ใส่ 0.0042 ขายเอา 42 เลยหรือเปล่า เอา 42 4239 ดีกว่านะครับ มันก็ได้เป็น 1,200 ก็เท่ากับว่า ถ้าเกิดขายไปเสร็จบวกลบค่า ตงค่าอะไรเบ็ดเสร็จ ก็ยังถือว่าได้กำไรกลับคืนขึ้นมา เพราะฉะนั้น เสี่ยงเอาละกันนะครับ ว่าลุงจะขายที่ 0.0043 ดีกว่านะครับ อย่างน้อยก็ได้ต้นทุนกลับคืนมานะครับ มันก็ได้ 2,000 1,220 บาท อันนี้ก็ขอเอาต้นทุนก่อนคืนก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าดูท่าทางของเขา ไม่ลุงไม่มั่นใจว่าเขาจะขึ้นต่อขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ แต่อย่างน้อยมันมี new low นะครับ เมื่อมี new low มันต้องทำ new low นะครับ เพราะฉะนั้นดีกว่านะครับ ตอนที่มันขึ้นต้องขายก่อนนะครับก็ขอให้มันสามารถที่จะขายได้ก่อนนะครับ คือตั้งขายไว้ที่ 0.043 แล้วกันนะครับ เราก็รอดูราคามันจะเป็นเช่นนั้นมันจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับตัว IOST ก็ยัง ลุงก็ ต้องปล่อยทิ้งเอาไว้เป็นตัวเดียวนะครับ ส่วน BCS ก็เล่นเกมมาได้ประมาณ 3-4 เดือนได้มา 7 บาทนะครับ 2 อาทิตย์ได้บาทหนึ่งนะครับ ก็ ค่อยๆทำต่อไปนะครับ ทุกอย่างมันต้องมีความอดทนนะครับทุกคนครับ แล้วมันจะตอบแทนให้กับเราในอนาคตนะครับ จังหวะของ ทั่วไปนะครับของราคาทั่วไปก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นมานะครับ อย่างตัว H bar ก็อยู่ที่ 2 บาทนะครับ ตัว GF นะครับก็ยังคงเป็นบวกอยู่ที่ 2.9 กาล่าก็ขึ้นมาที่ 1.34 นะครับ TRX นะครับก็ขึ้นไปเยอะทีเดียวอยู่ที่ 2.28 นะครับ Dogecoin ก็ยังคง sideway ด้านข้างยังคงอยู่ที่ประมาณ 2.7 มีโอกาสที่จะไป 3 3.8 นะครับ Dogecoin ถ้าเราจำได้นะครับ JFIN นะครับก็ยังคงอยู่ที่ 10 บาท แต่ว่า ลุงเคยเดาไว้ว่าถ้าเกิดเข้าลงไปเขาก็จะไปประมาณที่ 7 บาท 8 บาทนะครับเพราะว่าเขาทำ new low นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับเขาจะเป็นยังไงกันทีนี้ทั้งนั้นนะครับ วันนี้ก็ลุงก็มา สรุปราคาประมาณนี้ให้คร่าวๆแล้วก็ใช้ดูจากท่าทางของลูน่านะครับลุงก็คาดว่ามันน่าจะดีดขึ้นไป แล้วก็จะดีดลงมาต่ำกว่าเดิม เพราะว่ามันทำ new low นะครับคือประเด็นก็คือว่าถ้าเขามี new low นะครับเขาก็ต้องทำ new low นะครับ ดังนั้นลุงก็เลยกลัวนะครับ ก็เลย แต่ประเด็นก็คือว่าจริง ๆ ลุงก็อยากใช้เงินด้วยแหละครับช่วงนี้ก็คือ ไหนๆอยากใช้เงินก็หาเรื่องถอนมาเลยแล้วกันนะครับอย่าทำเหมือนลุงนะครับ คือประเด็นก็คือต้องมีความอดทนนะครับ เป็นนักลงทุนต้องมีความอดทน อย่าได้ รีบเทขายเหมือนลุงนะครับ เพราะว่าลุงร้อนเงินนะครับ ก็เลยร้อนเงินแค่พันสองพันนี่นะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องถอนออกไปนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับว่าราคาของ MACD มันยังคงจะ sideway ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าราคาของมันทำ new low นะครับ เมื่อมันทำ new low นี่ลุงก็ต้องเชื่อกฎของการที่เป็น new low นะครับ มันจะทำ new low ใหม่นะครับนั้นลุงกลัวที่มันจะลงมาที่ 0.0030 แล้วก็ 0.020 เพราะนั้นลุงก็ขอขายเอาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยหา ต้นทุนเข้ามาทำใหม่แล้วคืออาจจะไป ซื้อที่มันลงต่ำนะครับ เข้าใจว่าตอนนี้มันจะสวิงขึ้นไปที่ 0.0043 ให้ได้นะครับ สูงสุดของมันอยู่ที่ 0.043 เมื่อมันสวิงขึ้นไปเสร็จ มันก็ชนด้านบน แล้วมันก็จะ sideway down ลงมา อันนี้คือ บอกถึงแนวโน้มคร่าวๆให้ดูนะครับ จากประสบการณ์ของลุงนะครับ คือถ้ามันทำ new low ตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งกลับขึ้นไป แล้วมันก็จะเด้งยาวลงมา ทีนี้ก็จะลงยาวนะครับ อันนี้ลุงก็เดาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้เราต้อง ลองพิสูจน์ว่า แนวโน้มในความเชื่อของเรามันจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มันก็ยังคงจะ sideway up ขึ้นไป หลอกล่อนะครับ พอหลอกล่อเสร็จทุกคนก็ เข้าไปแล้วก็ ทีนี้มันก็ทิ้งยาวลงมานะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าลุงก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนนั้น วางแผนให้ดีนะครับนำจากที่ลุงทำให้ดูให้เห็นนี้นะครับ ท่านก็นำไปวางแผน แล้วแต่ว่าท่านจะทำกำไรนะครับ ทำกำไรยังไงนะครับแต่ลุงตอนนี้ก็คืออยากจะได้ลูน่า ขออย่างน้อยก็ขายให้มันได้ต้นทุนคืนมาก็ยังดีกว่านะครับ แล้วก็ค่อยไปช้อนตอนเวลาที่มันลงไปที่สร้างเส้นเทรดตา ที่มันต่ำๆกว่านี้นะครับ ก็มันทำ new low มันก็จะต้องมี new low นะครับ เป็นทฤษฎีนะครับ ยังไงก็ฝากแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ ถ้าท่านกดแล้วก็ ถ้าจะพิจารณาในการที่จะ donate ให้ลุงก็ กรุณากดสมัครสมาชิกนะครับเข้ามานะครับเป็นสมาชิกรายเดือนเดือนหนึ่งก็จ่ายครั้งหนึ่งนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับรู้สึกว่าไม่มีสมาชิกมากดถูกใจลุงนี้ กดสมัครสมาชิกช่องลุงนี้ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วนะครับ <laughs> รู้สึกว่าเขาจะไม่กลับมาดูกันอีกเลย ก็ขอประทานอภัยถ้าเกิดลุงผิดพลาดอะไรไปนะครับกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับยังไงซะก็ อย่างน้อยก็เอ็นดู channel ลุงนิดหน่อยก็ยังดีนะครับอย่างน้อยก็ถ้าเกิดไม่สมัครก็กลับมาดูเรื่อยๆนะครับว่าลุงได้มีแนวโน้มระวางแผนยังไงนะครับกับการเทรดที่ดูเหมือนว่ายังคงไม่ได้ตังค์นะครับขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับยังไงซะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับทุกท่านครับการลงทุนมันต้องมีความเสี่ยงทุกการเสี่ยงต้องพิจารณาให้ดีนะครับฝากไว้เท่านี้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากที่กรุณารับชม กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน หากชื่นชอบมากๆ กรุณากดปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือน ขอบพระคุณมากนะครับลุงเศษคริปโตแชนแนล
Ooh, God, I wish I had thought this through before I would have fell in love with you.